พร้อมไหมจ๊ะสาวๆอ้าวหนุ่มพร้อมแล้วนี่รู้สึกว่าไอ้หนุ่มพร้อมแล้ว
ตื่นเต้น
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ไป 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 เอาเปิดไฟหรือยังเนี่ย
เปิดแล้วไฟหน้า
ไหนไฟไฟหน้าติดแล้วเหรอ
ค่ะ
นี่ยังไม่เปิด
โอ้ต้องสว่างกว่านั้น อุ้ยคือดีอ่ะมีไฟแบบไฟหรี่กับไฟสว่าง
นี่
โอ้ ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว อ๋อ
ยังไม่แข็งนะครับ
โอ้ไปเที่ยวกันแล้ว นู่น ไปสักไกลแล้ว เออ นู่นไกลๆนู่น ไปไหนกันมา เออ
ไม่สรุปโซดากับไอเนี่ยตกใจ
โอ้ยหน้าแบบว่าฟินมากอ่ะ
ไปต่อหรือพอสำนี้
ดูดิฟินมากเลยอ่ะชอบอ่ะดูแล้วแบบชอบมากอ่ะ
อ่าอ่าวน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 
โอ้โห
โอ
สุดย้อด
สุดอะ
คือนี่ฟินสุดเลยนะดูหน้าแบบโซดาแบบฟินมากอ่ะ
เนี่ย ไหน
เนี่ย
ถ้าถ้าเกิดว่าจับนี่โกรธเลยนะถ้าเอาลง
ถ้าเอาลงใช่ไหม
ไปไปเอาลงไปไปไป
ไปลงมา
ไป
ไป
ลองลองดิลองดิลองจับดิ
เร็ว ไปเร็ว
จับเลยอุ้มเลยอุ้มเลย
มา
นั่นเห็นไหม
โอ
เอาอีกเอาอีก้
ย
จับอีกจับอีก
โอ้ไปลง
เออ
ลงหน่อยอ้าวโอ
เออ้ โกรธโกรธ
ย โอ้ย
โกรธโกรธ
น่าน่าน่ากลัวเอาลงกลัวเอาลง
เออเออโกรธ ก็คนจะนั่งอ่ะ
โอ้ย
อ่าไม่ลงเหรอลูก
ไปลงก่อนแป๊บเดียว โอ้น่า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 อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะ
เอ้ยไปไป ไปเข้าบ้านได้แล้วปะ
เข้าบ้าน
น่ะโอ้
อู้ว้าวว้าย
ย เอออีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ไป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 
โกรธนะใครมาจับไม่ได้
อื มโอ้ แม่ก็สวิสวัสดมากเลยอะ
แม่ก็ยังไม่คล่องเว้ยขับครั้งแรก แต่ไม่ล้มหรอก ขายังได้
เอ้ย
ไป เข้าบ้านเข้าบ้าน โอ้วันละรอบก็พอลูก
โอ้โห
นี่เดี๋ยวนี้น่าจะขับแข่งแล้วมั้ง โอ้ยจริงเหรอ ก็คือไม่มีสายเลยใช่ป่ะ เก่งว่ะ
ตอนแรกอ่ะนางบอกว่าไงรู้ปะ
ฮะ
ตอนแรกนางบอกว่าอย่างนี้แม่
ยังไง
บอกว่าพึ่งเออบัวถ้าสมมติว่าจะเอารถเอามอเอาเนี้ยไปอ่ะเราต้องใส่หมวกกันน็อกไหม
อ่ะ ก็จริงๆก็ก็ใส่ก็ดีนะ
แต่ว่ามันต้องเป็นหมวกกันน็อกจักรยานไงแม่
ไม่ไม่หมวกมอไซค์ก็ได้
เหรอ
อ่าได้เหมือนกัน
ก็เลยบอกว่าตำรวจไม่จับไม่ต้องใส่ก็ได้ มันไม่มีทะเบียน
เอ้ยปิดไฟตรงนี้
แต่เราต้องห้ามขึ้นบนถนนนะจ๊ะ
ใช่อันนี้
มา เดี๋ยวลงได้แล้วอย่าเกาะอย่าเกาะ
คือไม่ยอมค่ะ
ไม่ยอมลงเนี่ยลงสิลงสิลงดิไปลง
เนี่ย ไป พี่โอโอ้
ไม่อยากลง
มาลงข้างล่าง
ลงอ๋อหนุ่มบุยวิกับพี่นุ่นก็ไม่ยอม
เขาไม่ ใช่เขาไม่อยากลงเวลาเขาเขา
เดี๋ยวยายใจลงก่อนมายาย
ยังไงแม่
เออยายจะยอมเห็นไหม
อย่าใจยอมแต่เนี่ย
หนูไม่ลงเหรอลูกไปเที่ยวต่อ
คุณยายไม่ยอมลงนะคุณ
ฮะ
อืม
ยาย
คนแก่ทำไมเอาแต่ใจอ่ะ
โอ้โห
เอาแต่ใจนะเราอ่ะ ฮะ เอาแต่ใจเหรอ
ดูสิ ไม่ยอมหน้าเลือดหน้าลอยมากเลย
สดา เขาไม่
เนาะ
เอาแต่ใจตัวเนี้ยตั้งแต่เล็กจนโตเลย
อืม คนดีของแม่แตน
อ้าวลงไหมไปเที่ยวอีกป่ะไปอีกเหรอไปอีกเหรอสดา
ไปเร็วไปไปลงเหอะ โอ้ยวิวิวิบนบน
ลง
มาลงได้แล้ว
ไปลงลงเหอะ เว้ย
โอ้โอ้
ไม่ตายแล้วเสียง
โอ้ โอ้โอเคโอเคแม่พาไปแล้วแม่พาไปโอเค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 พาไปพาไปพาไปโอเคโอเค
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอเค โอ้ยร้ายร้าย
หมาขี้ว
โอ้โหพี่วินพี่วิน
ี น
นางอาการหนักมากเลยนะ
โอ้โอ้ โอ้โห
ต้องพาเขาอีกรอบหนึ่งนะเขาไม่ยอมจริงจังอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ เอาแค่นี้เอาแค่นี้ได้ป่ะแค่นี้ได้ป่ะนะแค่นี้นะ
เออเออเอออะ
แค่นี้นะ
ลองดูซิลองดูซิจะลองลงไหม
โอ้ อ้าวเข้าบ้านถึงแล้วไปพี่นุ่นมารับ
มา
โอ้
ยอมเหอะ ยอมเหอะ
แค่ยืนเฉยๆก็เริ่มบ่นแล้วอะ
เขาชอบมากจริงๆเขาชอบขี่
ชอบการออกจากบ้านแบบพาให้พาเที่ยวอะไรอย่างนี้
มันเคยขี่จักรยานแล้วนุ่นใส่
ใช่
อื
จักรยานนางได้นี่มันสบายกว่าไง
ม
นิ่มกว่า
อืมนิ่มกว่าเนาะ
นิ่มกว่าหนูก็ชอบ
เนาะไม่ลงเหรอลูก พี่นุ่นอุ้มก็ไม่ลงเหรอ
พอแล้ว
อ่ะพี่นุ่นลองอุ้มดิ
อ๋อใส่หน้าด้วย
โอ้โหแค่ทำท่าก็งี้เงี้ย
บ๊ายบาย
อ่ะพอ bye bye
พอบายบาย
เออพอ bye bye เหมือนรู้อ่ะ
ไหนเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
บ๊ายบาย
เออน่ะมียิ้มด้วย โอ้ไม่ธรรมดานะเรานะโซดานะ
พอบอก bye bye ก็เออโอเคอยู่นะ
โอ้โห บ๊ายบา ยอืม
ชอบคันนี้มากเลย bye bye
ทำเหมือนหน้าเลิศหน้าลอยอ่ะแบบเว้ยฉันได้ไปอีกนะอะไรอย่างเงี้ย อือหือ ดูสินะดูสินะ
โอ้โห
งงวนเข้าบ้านสามรอบงงงง
ทำไมไม่ไปสักทีนะ bye bye ก็แล้ว
เอาไปพอ
มา
พอแล้ว
พอแล้วต้องพอจริงๆแล้วอุ้ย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 
ไปไปไปอุ้มเลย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 
โอ้โห
อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลย
โอ้ยยอมที่ไหนดูดิอุ้ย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  โอ้โ
โอ
ให้แม่อยู่คนเดียวก็
ห้
ยเมื่อกี้บอกก็ยังไม่อยากเข้าบ้านจะรีบเอาเข้าบ้านทำไมอ่ะ
เออ
บ่นยาวเชียวนะ
อันนี้อันนี้คือแปลใช่ไหมแม่
แม่
ใช่แปล
อืม
ลงเลยแม่ลง
โอ้
เอาไว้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 
โห เหมือนโดนัลด์ดักอะ เหมือนไหม
โอ้
ไม่ยอมอ่ะจะเที่ยวอย่างเดียวเลย
แควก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 
แม่ก็เหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อย
พอเร็ว
ไปเข้าบ้าน ไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตั้งขาตั้งแล้ว
ตั้งขาตั้งสิแม่ลองตั้งขาตั้งสิแม่
ตั้งแล้ว
ขาตั้งแล้ว ขาตั้งแล้วนะ
อยู่คนเดียว
เออ
อ่าบ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้วนะถ้าหนูไม่เข้าบ้านหนูนั่งอยู่ตรงนี้นะไปแล้วแม่ไปไปไป
มาเข้าบ้าน
โอ
โอ้ย้ไม่ยอมไม่ยอม
ย จะนอนบนรถเหรอลูก
จอดแล้วรถจอดแล้วลูก
รถจอดแล้วจะนอนบนรถเหรอ
ให้พี่ทีไปไหม ฮะ
ไปทะเล ไป
ไปทะเลไหม
ไปทะเล โอ้
อันนี้มันเป็นของจริงไม่ไปทะเลแล้ว
ไม่ยอมเลยอ่ะ โอ้ย
ให้พี่พาไปไหม
ดูมาดูหมาเอาแต่ใจนะ
ใช่
ลูกสาวแม่แตนนะเอาแต่ใจ
ไหน พี่ตา
ยอมเถอะไปไปเข้าบ้านนอนไป
สุด อุ้ยดูแม่ยังไงก่อน
อุ้ย
จะทำยังไงดีก่อน
มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร
แม่มันไม่กล้ากลับ
ใช่
จะเหลือหรือ
<laughs>
ดูดิ
ไม่กลับเห็นป่ะ
เออยอมเลยอ่ะ
ก็รู้ว่าใครเป็นแม่ใครเป็นบ่าว
เออ
รู้มากอะโซดาโ
รู้มากเกินไปก็
สุดๆอยู่
ห
ไม่ไหวนะ
เป็น
อยู่เป็น
อยู่เป็นจะตาย
อยู่เป็นแล้วเกินนะ
เนี่ย หืมยังไงก่อน หืมยังไงก่อนเราอะ
รู้มากเกินไม่ไหวนะ
เรามันจริงๆเลย
ไปเข้าบ้านลูกไปพอแล้ว
เออให้แม่พาเข้าบ้านสิ
แม่เหนื่อยแล้วเดี๋ยวแม่ ไปนอนแล้ว
ไม่งั้นไม่ยอมต้องให้แม่อุ้มนะ
ไม่ยอม ตัวเล็กตัวเล็ก เป็นไงสนุกไหมลูกเมื่อกี้สนุกไหมคะ ไปเข้าบ้านแล้วเจอกัน นอนนะ พี่นุ่นเปิดพัดลมให้สบายใจเฉิบ
ไปเข้าบ้านแล้วนะคะ
อืม